สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีเสาร์วันที่4 ธันวาคม 65เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ทางช่องก็เดินทางมาหาพ่อเซียนกลางดงพี่น้องค่ะมาขอแนวทางตัวเลขฮานอยกับพ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกขามโฆษณาให้ทางช่องแหม่มพาโชคนำเด้อพี่น้องค่ะค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเมื่อวานนี้เข่าสองน้อยพี่น้องค่ะก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่โชคดีค่ะ สำหรับ FC ที่ตามพ่อเซียนกลางดงเนาะบ่ผิดหวังพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาจังใดกามาถามไทยถามข่าวถามข้าวพ่อเซียนกลางดง เป็นจังใดพ่อเซียนกลางดงมื้อนี้อาการไข้แน่เราบอกคือจังใดกะ เอาตามแอดมาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับคุณแหม่มพาโชคครับ
ค่ะ เอาคือไอละบานพ่อเซียนก็ได้เป็นจังใดพ่อเซียนไข้แน่เราบอก
ก็ไข้แน่ครับพ่อไปได้มาได้อยู่ครับก็ดีขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ไข้ก็หายแล้วครับเหลือแต่ หวัดลงคอครับ
ค่ะ
ครับ
อากาศมันเปลี่ยนพอเซียน
ครับ
ทั้งสองกะเศร้าไข่ละแต่ว่าบางเทื่อก็ไอคู่กัวคักๆที่ดอก เอาบัดนี้ ได้ยังกินง่ายพอเซียนมาหาแต่เช้ามื้อนี้
อ๋อเฮ็ดอัน ไว้แต่มื้อวานนี่ครับแกงเขียวหวานครับก็เลยอุ่นกินแล้วครับมื้อเช้านี้ แกงเขียวหวานขนมจีนครับ
อืม
แต่ว่ามะเขือพอได้ใหญ่เลยไปซื้อมาจักหน่อยก็เบิดกินแล้วครับอีกอาทิตย์หน้านี่ครับ
ค่ะ
ปลูกไว้หลายอยู่
ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงหมู่บ้านนี่เข่าโตตัวที่เน้นเด้พ่อเซียนเข่า31เฉพาะกิจล่าง
ครับ
ค่ะ เข้า31เฉพาะกิจล่างแล้วก็มาเข่า76ปกติบนเข่าตรงๆเลยค่ะ สำหรับ31กับ76เนาะค่ะ สองน้อยค่ะสำหรับ
ครับ
แนวทางตัวเลขฮานอยหมู่บ้านของพ่อเซียนค่ะ FC ท่านใดตามได้โชคได้หมานกันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาสองน้อยค่ะพ่อเซียนหมู่บ้านนี่
ครับก็ แสดงความดีใจนำ FC นำครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็มี FC ท่านหนึ่งโทรเข้ามาเซียนกลางดงว่า เซียนกลางดงได้ยินข่าวไปหาหมอแล้วก็โอนจตุปัจจัยมาให้เซียนกลางดงเป็นจำนวนหนึ่งอยู่ครับ
ค่ะ
ว่าให้พ่อเซียนได้ไปซื้อยามาว่าซั่นก็เลยสิได้ตามวัตถุประสงค์เพิ่นล่ะครับ
ค่ะ
ไปซื้อยามากินให้เพิ่นตามเพิ่น ให้มาล่ะครับกันถูกนำเซียนกลางดงว่าซั่นเมื่อวานนี่ มันก็เลยโอนจำนวนหนึ่งมาให้เซียนกลางดงเนาะขอขอบคุณหลายๆครับเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาก็ขอขอบบุญขอบคุณแทนพ่อเซียนกลางดงหลายๆเด้อสำหรับ FC ท่านใด มีน้ำใจซอยพ่อเซียนเนาะซึ่งพ่อเซียนเพิ่นก็ บ่สบายแต่ว่าเพิ่นก็ไข้แน่แล้วล่ะเพิ่นก็ยัง คิดค้นแนวทางฝาก FC ซุมื้ออยู่ก็ขอขอบคุณแทนพ่อเซียนหลายๆค่ะ FC ค่ะ ค่ะวันนี้สำหรับแนวทางมื้อนี้มีแต่ฮานอยพ่อเซียน
ครับผมมีแต่ฮานอยเนาะ
ค่ะ หลังจากพ่อเซียนบ่ได้ออกคลิป2 มื้อหรือ3 มื้อหรือพ่อเซียน
ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
2-3 มื้อ ก็แต่ว่าเฮ็ดไว้อยู่แนวทางให้
ค่ะ
FC อยู่แต่ให้คุณแหม่มพาโชคลงคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยแหละครับจนกว่าเฮาสิบ่มีแรงพุ่นล่ะ
ค่ะ
ตราบใดเฮามีแรงอยู่เฮาก็เฮ็ดไปครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือ FC เนาะ
ค่ะ
ก็ได้ ใช้ได้สอย ครับ
พอได้ต่อทุนไปมือๆค่ะ
ครับ ได้สู้ไป
ค่ะ สำหรับ FC ที่ตามพ่อเซียนกับบ่ผิดหวังพี่น้องค่ะพอได้เกียรติพอได้ใส่อยู่เนาะค่ะ
ก็คือว่าแนวทางเลขเนาะบางเทื่อมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเซียนกลางดงก็บ่อยากให้มันหลุดดอกแต่มันก็ หลุดเนาะ บางเทื่อก็ได้ บ่เป็นตาหลุดมันก็หลุดบางเทื่อเลขมันก็
มันก็ธรรมดาล่ะ แนวทางตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด
บางเทื่อเลขมันก็มาแบบเฮาบ่คาดฝันซี้นะครับ ปานล็อกไว้ครับปึ๊บออกตัวเก่า 2-3 รอบครับเบิ้ลจังซี้ 2-3 รอบเนี่ยมันก็ ผู้เฮ็ดก็สิ สู้บ่ได้เดะ คันมันเฮ็ดออกตามปกติเนี่ย ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าบ่เบิ้ลหลายก็ได้
ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงนี่ เขายาวมาจากมือเราเดี๋ยวเบิ่งสถิติก่อนเด้อ1 วัน 2 วัน แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเขายาวมา3 มือแล้วมือนี้มือที่4พ่อเซียน
ครับ
หลังจากที่รุดไป 4-5 มือขึ้นหลังค่ะ เขามาติดต่อเขามา3 วันซ้อนแล้วนะคะมือนี้เป็นมือที่4พ่อเซียน
ครับ
ค่ะบัดนี้ ได้ฟันได้หยังบ่พ่อเซียนเมื่อคืนนี่
บ่ได้ฝันครับเมื่อคืนก็เบิ่งบอลครับ2คู่ครับ เบิ่งบอล
ข้อบอนตัวนี้พ่อเซียนนี่
ครับเบิ่งบอล เนเธอร์แลนด์แล้วก็มาเบิ่งอาร์เจนตินานะครับ
ค่ะ
ก็เบิ่งซื่อดอกครับเบิ่งความสนุกเพลิดเพลินของเราซื่อดอกเพราะเราเคยเล่นกีฬานะครับ เคยเล่นกีฬาเราก็มักเบิ่งซี้นะครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ
ค่ะ วันนี้แนวทางกะเฮ็ดไว้ละวะพ่อเซียน
เฮ็ดไว้แล้วครับเฮ็ดไว้เรียบร้อย FC แล้วครับ
เอา
ก็ มีคือเก่าแล้วครับให้
สำหรับ
FC คือเก่ามื้อนี้บ่มีน้อยแล้วเฮ็ดสำบายครับง่ายอยู่
ค่ะ
ถ้ามีน้อยแล้วอยากหนักอยู่ เพราะว่า มีลาวนะครับกินยากจักหน่อยของลาวนี่
ค่ะ
แต่น้อยน้อยของเราก็พอได้อยู่เนาะก็พอจะไปแต่ว่าลาวได้อยาก คงอยากกินยากอยู่ต่างประเทศเรานี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ยากอยู่กินยากอยู่
เอากะ เข้าเรื่องแนวทางตัวเลขเด้อบานนี่พ่อเซียน
ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้4 ธค 65มีแต่น้อยครับ3ตัวก็ให้ไปที่326ครับ ก็คือตัวเน้นนะครับ326
ค่ะ ค่ะ
2ตัวก็มี37 79 72แล้วก็มี33กับ39เนี่ยเป็นตัวกันครับคุณแม่พระโชคครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ3ตัวก็ให้ไปที่326ครับ
ค่ะ
2ตัวก็มี37 79 72แล้วก็มี33กับ39ครับก็มีเท่านี้แหละครับ
ค่ะ
39ครับ
ในทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกะซ้ำเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่หลาย
ครับ
แล้วก็บ่หน่อยพอดีแล้วพี่น้องหาคู่หกคู่กับเลข3ตัวเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่ง แนวทางของพ่อเซียนมือนี้กะ หลักสามหลายเนาะพ่อเซียน4 คู่หลักสามมี4คู่5คู่
ครับ
ค่ะ เอากะคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนสละเวลา คำนวณแนวทางตัวเลข5น้อยฝาก FC ให้เพิ่นมีโชคมีหมานไปแต่ละมื้อเนาะพ่อเซียน
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเซียน
ครับผม
ค่ะให้อยู่ดีมีแห้งให้ช่วงให้เศร้าเป็นอันใดก็ให้เศร้าพ่อเซียนค่ะ
ครับ
FC เพิ่นก็เป็นห่วงให้กำลังใจถามข่าวพ่อเซียนมาหลายท่านอยู่ค่ะพ่อเซียน
ครับ
ค่ะ ก็ เอา บ่รบกวนเวลาพ่อเซียนละค่ะขอบคุณค่ะพ่อเซียน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงฮานอยมือนี้เนาะค่ะ4 ธันวา 65เด้อพี่น้องค่ะ326ตัวเน้นตัวนักของพ่อเซียนก็คือ326พี่น้องค่ะ ส่วนตัวรองมี37 79 72 33แล้วก็39ค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดรอคอยแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกับพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกับเขาเย่ามา3 มือแล้วพี่น้องค่ะมือนี้มือที่4ค่ะ ซึ่งสถิติแล้วแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเขาเย่าได้ฮอด8 9 มือก็ยังมีเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพิจารณาลองเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดขาดกระพานเด้อพี่น้องค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นค่ะแนวทางตัวเลขก็มีเขามีรุดค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดลงทุนมือแรงก็ขอให้เฮงขอให้ปังพี่น้องค่ะ ซื้อน้อยใดก็ให้แตกปงปัง2ตัว3ตัวพี่น้องค่ะให้โชคดีมีชัยกันสุขสุขคนค่ะ ก็ ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องค่ะ เข้ามากดติดตาม ให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะบอกขามโฆษณาพร้อมพี่น้องค่ะค่ะ มื้อนี้กะ ให้โชคดีโชคหมานกันสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องกาสิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปทางช่องจะ ขอแนวทางตัวเลขกับ พ่อเซียนเมืองทองเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่รอคอยแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเมืองทองก็อดใจรอค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทางช่องแอดมินแหม่มพาโชคก็จะตามให้คือเก่าละค่ะพี่น้องแนวทางตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะสำหรับ ของพ่อเซียนเมืองทองพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนพี่น้องค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ